Dark Triad คือคำที่ใช้เรียกลักษณะบุคลิกภาพเชิงลบ สาม ประเภท ที่มีลักษณะคล้ายกัน ได้แก่ หนึ่ง. Narcissism ภาวะหลงตัวเอง พฤติกรรมประเภทนี้มีลักษณะหลงตัวเอง มองว่าตนเองเหนือกว่าคนอื่น ต้องการคำชื่นชมอย่างมาก และยังมีพฤติกรรมมักแสวงหาสถานะชอบโดดเด่น ไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น สอง. Machiavellianism ภาวะเจ้าเล่ห์ใช้อุบาย พฤติกรรมประเภทนี้มีลักษณะเชื่อว่าเป้าหมายสำคัญกว่าวิธีการ พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ มีพฤติกรรมชอบวางแผน ซ่อนความคิด ไม่แสดงความรู้สึกจริงใจ สาม. Psychopathy ภาวะไร้ความสำนึกผิด พฤติกรรมประเภทนี้มีลักษณะเย็นชา ขาดความรู้สึกผิด ขาดความเห็นอกเห็นใจ กล้าทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้สึกผิด ขาดความกลัวและความกังวล ลักษณะทั้ง สาม อย่าง Dark Triad หนึ่ง. มีเสน่ห์แต่แฝงพิษ คนแบบนี้อาจดูมีเสน่ห์ ดึงดูด มีความมั่นใจสูง แต่ความสัมพันธ์กับผู้อื่นจะเต็มไปด้วยการหลอกลวงและควบคุม สอง. ใช้ผู้อื่นเป็นเครื่องมือ พวกเขาจะใช้คนอื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่รู้สึกผิด และไม่แคร์ผลกระทบที่เกิดขึ้น สาม. สามารถประสบความสำเร็จในบางด้าน โดยเฉพาะในโลกที่แข่งขันสูง เช่น ธุรกิจ การเมือง แต่จะมีปัญหาทางจริยธรรมอย่างรุนแรง สี่. เสี่ยงต่อพฤติกรรมอันตราย เช่น หลอกลวงทางการเงิน การข่มเหง การล่อลวง เป็นต้น ส่วนวิธีสังเกตเพื่อรับมือผู้ที่มีพฤติกรรมและบุคลิกภาพแบบ Dark Triad ทั้ง สาม แบบ เพื่อป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของคนที่มีพฤติกรรมเหล่านี้ หนึ่ง. Narcissism ภาวะหลงตัวเอง วิธีสังเกต ชอบพูดเรื่องตัวเอง ชอบอารมณ์เสียเมื่อไม่ได้รับการสนใจ มักหาคนตำหนิทันทีเมื่อเกิดปัญหา วิธีป้องกัน อย่ายกยอหรือเข้าสนับสนุนความหลงตัวเอง อย่าเปิดเผยจุดอ่อนให้เขาใช้โจมตี รักษาระยะห่างทางอารมณ์ ระวังถูกใช้ประโยชน์ในความสัมพันธ์ สอง. Machiavellianism ภาวะเจ้าเล่ห์ใช้อุบาย วิธีสังเกต พูดจามีเลสไนหลอกล่อ พูดไม่ตรงกับการกระทำ รักษาภาพลักษณ์ แต่มีเจตนาซ่อนเร้น วิธีป้องกัน อย่าเปิดเผยข้อมูลสำคัญกับคนที่คุณไม่ไว้ใจ สังเกตการกระทำมากกว่าคำพูด มากกว่าสิ่งที่เขาพูด อย่าปล่อยให้คนอื่นควบคุมการตัดสินใจของคุณ ระมัดระวังคำพูดหว่านล้อม สาม. ไซโคพาธีภาวะไร้ความสำนึกผิด วิธีสังเกต ดูเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยต่อเรื่องรุนแรง พูดโกหกหน้าตาเฉย ทำสิ่งผิดศีลธรรมโดยไม่รู้สึกผิด วิธีป้องกัน อย่าเชื่อเสน่ห์ภายนอกหรือคำพูดหวานๆ อย่าให้โอกาสเขาเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว สังเกตความไม่สอดคล้องในพฤติกรรม หากไม่มั่นใจให้ตัดความสัมพันธ์ทันที สรุปวิธีป้องกันโดยรวม มีสติก่อนเชื่อใจหรือไว้ใจใคร ดูการกระทำมากกว่าสิ่งที่เขาพูด มีขอบเขตชัดเจนในความสัมพันธ์ อย่าให้ข้อมูลลึกเกินความจำเป็น ถอยทันทีหากรู้สึกว่ากำลังถูกควบคุมหรือถูกใช้ เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มีบุคคลไหนใกล้ตัวหรือเพื่อนคนไหนมีลักษณะพฤติกรรมแบบนี้กันบ้างไหมครับ ถ้ามีก็อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่กับสรรหามาให้ฟัง อี พี ต่อไปครับ